สวัสดีลูกค้าครับ สวัสดี FC รถบรรทุกฮีโน่ทุกท่านครับ ในส่วนวันนี้จะพา FC ไปดูรถ 2 แถวครับ หรือว่ารถรับส่งนักเรียน รถรับส่งพนักงานนี่เองนะครับ ในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับเป็น 6 ล้อขนาดเล็กนะครับ Hino Innovator 300 ครับ รุ่น XZU 720R ครับ ในส่วนของความยาวของคัสซีรุ่นนี้จะอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ สเปคเป็นรถ 2 แถวครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่า ในส่วนของรถ 2 แถวฮีโน่นะครับ 6 ล้อขนาดเล็กรุ่นนี้ มี ในส่วนของความพิเศษแบบไหนนะครับ ว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานของลูกค้าไหมนะครับ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายใน ห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังครับว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ขึ้นมานะครับก็ จะเจอในส่วนของเบาะนั่งแบบ 3 แถวนะครับ ในส่วนของเบาะตรงกลางนี้ก็สามารถถอดได้นะครับ ลูกค้าจะใช้ นะครับในส่วนของการใช้งานทั้ง 3 แถวเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นในส่วนของ 2 แถวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตะกร้าสัมภาระบนหัวนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เน้นความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ความสวยงามครับ ติดตั้งพัดลม แบบโคจร 3 จุดนะครับ ใช้ไฟ DC ขนาด 24 โวลต์นะครับ 40 วัตต์ครับนี่3ตัวนี่ครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ กระจกบานเลื่อนนะครับ เป็นสเปคมาตรฐานนะครับ จาก อู่ต่อที่ได้มาตรฐานนะครับ ที่เราใช้บริการตรงนี้นะครับนี่ ในส่วนของกระจกนะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ มีสัญลักษณ์มาตรฐานมอก.ทุกแผ่นเลยนะครับเนี่ยครับ ได้ตามแบบ ที่กรมการขนส่งทางบกได้กำหนดด้วยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับก็เน้นความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ในความสะดวกนะครับ ความบันเทิงลำโพงนะครับ เราติดตั้งกันทั้งหมด 4 ตัวครับ control จากด้านในห้องโดยสารหรือว่าหัวเก๋งนะครับ แล้วก็มีในส่วนของออด ติดตั้งอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ด้านหน้าครับ ในส่วนของนักเรียนหรือว่าผู้โดยสารนะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ ในส่วนของปุ่มกดเราก็จะเว้นเป็นระยะ บนศีรษะก็มีนะครับ ด้านท้ายซ้ายขวาก็มีนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของพื้นนะครับ เรา เน้นความปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ไม้เนื้อแข็งนะครับ ตรงนี้ครับ กันลื่นด้วยนะครับ ในส่วนของประตูด้านท้ายก็จะมีกรล็อกนะครับ ความเป็นมาตรฐานนะครับ เน้นความคงทนแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ออดภายในครับ ในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับเป็น Hino Innovator 300 ครับรุ่นเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะเป็นประตูแบบบานเลื่อนทึบนะครับ เวลาเราใช้งานหรือว่าผู้โดยสารขึ้นรถนะครับ เราก็จะล็อกไว้นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีบันไดขึ้นนะครับ อยู่ระหว่างตรงกลางแคสซีครับ มีราวสแตนเลสซ้ายขวานะครับ มือจับ แบบอลูมิเนียมครับ สัญลักษณ์โรงเรียนชัดเจนนะครับ มีที่จับมีที่ยึดนะครับ มาตรฐานชุดไฟท้ายเป็นแบบ LED ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ ภายในห้องโดยสารครับว่า เราติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ สัญลักษณ์โรงเรียนนะครับ หน่วยงานชัดเจนครับ โอเค ในส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มขึ้นมา ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ความบันเทิงนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับ Preamp นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ pre ไมค์นะครับ มาในตัวของ Preamp พร้อมกันเลยนะครับ สามารถใช้งานควบคู่กันเลยนะครับ เลือกเปิดในส่วนของ วิทยุเครื่องเสียงภายในห้องโดยสารก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดทั้ง2อย่างด้านหลังเลยก็ได้นะครับ GPS เรียบร้อยนะครับ เครื่องรูปใบขับขี่ครับ กล้องหน้า สัญญาณดาวเทียมนะครับ รวมไปถึง ไมโครโฟนครับ นี่ครับ เราติดตั้งให้ลูกค้าแล้วก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราเพิ่มเติมเข้ามาให้ลูกค้านะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับในการใช้งานของลูกค้าครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ในส่วนคันนี้ Hino Innovator 300 ครับ รุ่น XZU 720 นะครับ จาก Hino ครับ Hino มาพร้อมกับ การรับประกันยาวนานถึง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ รวมไปถึงในส่วนการเปลี่ยนถ่ายนะครับ เช็คระยะฟรี 120,000 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าเข้าสู่บริการใกล้บ้านกันได้เลยนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์ไฟนะครับ ถ้าลูกค้าใช้งานในส่วนของรถ มีไฟสัญลักษณ์โชว์ที่แผงหน้าปัดนะครับ คือตรงนี้ ลูกค้าก็ดูสัญลักษณ์ไฟตามนี้นะครับ ในส่วนการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ หรือว่าใช้งานแล้วแก้ไขแล้วไม่หายนะครับ ก็แนะนำเข้าสู่บริการใกล้บ้านนะครับ รวมไปถึงบริการสายด่วนฮอตไลน์ฮีโน่นะครับ 24 ชั่วโมงครับ เบอร์โทร 02 ครับ 059 9999 นะครับ หรือว่า โทรหานีโน่นะครับ ศูนย์บริการฮีโน่ขอนแก่นนะครับ 0935928744 นะครับ ทักหาแล้วก็โทรหาได้นะครับ ในส่วนของการเติมลมยางครับ เนี่ยครับ ลูกค้าก็ดูเกณฑ์มาตรฐานสติกเกอร์สีเหลืองฝั่ง คนขับตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างพวงมาลัยด้านขวาตรงนี้นะครับ ดู rate แล้วก็แรงดันลมได้ตามขนาดยางที่เหมาะสมแล้วก็เหมาะสมการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะดูกระทัดรัดนะครับ เน้นความสวยงามแล้วก็เน้นการใช้งานครับ ยังไงก็ฝาก FC ด้วยกันแล้วกันนะครับ สนใจในส่วนของรถบรรทุกฮีโน่นะครับ สอบถามโปรโมชั่นนะครับ เช็คโปรโมชั่นกับนีโน่ได้ครับ เบอร์โทร 0935928744 นะครับ ฝากติดตามช่องนะครับนีโน่สายบันเทิงนะครับ ตามกันได้นะครับในส่วนของคลิปใหม่ๆนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของรถบรรทุกฮีโน่ทุกรุ่นนะครับนำมาฝาก FC ให้ได้ชมได้ติดตามกันแน่นอนครับ